เทสกันเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการประกอบแบตเตอรี่ใช้เองนะครับ เป็นของ DeWALT นะครับ ซึ่งกรอบตัวนี้ซื้อมานะครับจาก Lazada นะครับ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นกรอบฐานที่ใช้ทั้งหมด สิบ ก้อนนะครับ สิบ ก้อน สิบลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็จะได้มาเป็น สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งฐานผมซื้อมาตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ไป spot แบต แบตตัวนี้ผมซื้อมาก็คือแบตขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับก็คือความโตของแบตตัวนี้นะครับ ก็คือ สองหนึ่ง นะครับ อันนี้มันก็เคลื่อนนิดนึงครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็คือความยาวของแบตตัวนี้นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือที่มาของคำว่า ขนาดของแบตเตอรี่ สองหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ผมซื้อมาทั้งหมด สิบ ก้อนนะครับ สิบ ก้อน ผมจะมาแพ็คลงตัวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ผมแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ที่ว่าจะมาประกอบใส่ ตัวแบตเตอรี่เพื่อใส่ในเครื่องมือ DeWALT นะครับ ผมก็จะทำการชาร์จฐานทุกก้อนก่อนนะครับทำการชาร์จฐานทุกก้อนก่อนให้มันเต็มก่อนนะครับก่อนที่จะไปแพ็คนะครับ นะผมก็มีเครื่องชาร์จมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะทำการเป่าลมร้อนหุ้มไว้ตรงนี้นะครับเขาเขาให้มานะครับไอ้ตัวสีแดงตัวหุ้มนี้นะครับ ตอนนี้ ผมเป่าลมร้อนไปเลย อ่าโอเคนะครับหลังจากชาร์จแบตเต็มเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาเลาะ วัดแบตดูให้ทุกก้อนก่อนนะครับ ก็ต้องมีแรงดันที่เต็มนะครับ คือมากกว่า สามจุดเจ็ด นะครับ หรือ สี่ กว่าๆนะครับไม่ ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ แต่ละก้อนนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับ สี่จุดหนึ่งห้า แพ็คแบตเข้าตรงนี้นะครับ แพ็คแบตเข้าตรงนี้ สิบ ก้อนนะครับ แล้วก็จะทำการ ต่อวงจรนะครับ ก็คือ ขนานก่อนขนาน ขนานเซลล์เป็นคู่เป็นคู่ให้ได้ ห้า เซลล์นะครับ เป็นคู่ ห้า คู่นะครับ แล้วก็เอามาอนุกรมกันนะครับ ตามวงจรนี้นะครับ ตามวงจรด้านบนด้านภาพนะครับ ก่อนอื่นก็จะใส่ นี่นะครับ ใส่กรอบเข้าไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นเครื่อง spot แบตนะครับเครื่อง spot แบตนะครับ นะครับ มีสวิตช์มีเท้าเหยียบนะครับแล้วตรงนี้ผมจะเอาลงข้างล่างครับ เครื่องนะครับ นะครับฝั่งนู้นผมจะเอาลบนะครับลบมาบวกตัวนี้ขนานกันแล้วตัวนี้เป็นลบนะครับก็คือผม spot แบตสี่จุดนี้เลย นะครับสี่จุดนี้เลยก็คือสองคู่นี้เป็นขนานกันนะครับสองคู่นี้เป็นขนานเป็นบวกเข้าบวกนะครับบวกเข้าบวกอันนี้จะลบเข้าลบบวกเข้าบวกลบเข้าลบ นะครับขนานกันนะครับอันนี้คือผมขนานแล้วผมอนุกรมกันเลยคือบวกมาลบนะครับ ก็ spot แบตนะครับ กดจุดที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็เหยียบสวิตช์ โอเค นะครับ กดจุดที่เราต้องการ เหยียบสวิตช์ โอเค กดจุดตรงขั้วนะครับเหยียบสวิตช์โอเค นะครับฝั่งนี้กดจุด โอเค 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 นะครับคู่นี้ นะครับขนานกันแล้วมาอนุกรมคู่นี้ นะครับ เอาทีนี้ให้ดูชัดๆจะได้ไม่งงวงจรนะครับถ้าเราพลิกฝั่งนี้ขึ้นนะครับฝั่งนี้ขึ้น นะครับ ฝั่งนี้ขึ้นนะ ทำไปทีละคู่เลยอ่ะโอเคเมื่อกี้ชุดนี้ชุดนี้จะเอาลบไปใช้งานนะครับเมื่อกี้บวกบวกของชุดนี้เข้าลบของชุดนี้แล้วทีนี้ก็จะมาเป็นบวกชุดนี้แล้วก็จะมาอนุกรมกับชุดนี้นะครับ ก็จะสองอันนี้ขนานกันแล้วมาอนุกรมกับชุดนี้ครับนี่คือ จุดของมันที่ผมจะทำการสปอตแบตเข้าไปนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับ จี้ใส่จุดแล้วก็เหยียบสวิตช์ครับโอเค โอเค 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 มาไล่ดูทีนึงนะครับฝั่งคู่นี้คือลบนะครับลบ ไปหาบวกคู่นั้นแล้วก็มา อนุกรมกับคู่นี้แล้วก็มากับคู่นี้คู่นี้บวกก็มาอนุกรมกับคู่นี้นะครับแล้วคู่นี้ก็จะไปอนุกรมกับคู่นี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ระวังนะครับอย่าให้พลาดนะครับผมตามทันทีนะครับผิดพลาดไม่ได้นะครับไล่เซลล์ให้ดีนะครับคงกันนี่คงกันนี่ นะครับ นะครับ ดูนะครับ ชุดนี้คงมานี่คงมานี่แล้วก็เป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้นะครับขนาน ก่อนและอนุกรมนะครับ ตามวงจรเลยครับ ถึงกลางนิดนึง เปิดรอยเปิดนะครับ โอเค โอเค มาดูอีกรอบนะครับไล่ดูอีกรอบนะครับ ชุดนี้นะครับวิ่งไปนี้นะครับวิ่งมานี่มานี่สองคู่นี้ก็มาขนานกับคู่นี้แล้วก็วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ปึ๊บแล้วก็มานี่นะครับแล้วก็โดดมานี่นะครับบวกมาลบมานี่วิ่งมาทางนี้แล้วก็โดดมานี่สุดท้ายอันนี้ก็ไปนี่ครับอืมเป็นอนุกรมกันครบ เซตนะครับ ท้ายตัวนี้ก็มาอนุกรมกับชุดนี้ครับ ดูอีกรอบเพื่อความชัวร์ถูกแล้วนะครับ โอเค อ่าสปอตเลยนะครับ มีบุ๋มแรงไม่ตรงขั้วเท่าไหร่นะตรงนี้ ผมขอใส่อีกสักครั้งนะ โอเค อ่ะ นะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับอนุกรมเรียบร้อยหัวท้ายบวกลบก็ ทำการสปอตเข้าไปโอเคนะครับเอาลบไปใช้งาน จุดนี้แล้วกัน โอเคอันนี้ลบนะครับเอาลบไปใช้งาน เอาลบไปใช้งานฝั่งนี้ก็เอาบวกมาใช้งานนะครับ บวกมาใช้งาน ครับอีกสักดอก ใส่สักดอกนะไฟไม่แรง โอเค โอเค แท้แน่นอนโอเคเหลืองนะครับเหลืองก็จะมาคู่นี้นะครับคือลบลบมานี่ลบมาบวกทำวงจรนะครับนี่ลบคู่แรก มาหาบวกแล้วก็โดดมาลบจุดเดียวกันนะครับประมาณนี้ ค่อนข้างจะ เป๊ะ เกินไป ก็เป็นตัวเช็ค ระดับแบตเตอรี่เฉยๆนะครับ บี เอ็ม เอส นะครับ โอเคเหลือง ต่อไปเหลืองแล้วก็เขียวนะครับเขียวก็อยู่ระหว่างคู่สองกับคู่สามนี่คู่หนึ่งนะครับคู่หนึ่งคู่หนึ่งไล่จากลบนะลบวิ่งมานี่ นะครับแล้วก็มานี่นี่ใส่เหลือง พอชุดนี้ จะจะเป็นบวกชุดนี้ บวกของชุดนี้ ก็จะมาท้ายลบของชุดนี้แสดงว่าเขียวใส่ตรงนี้นะครับเขียวใส่ตรงนี้ ก็ เหลืองเสร็จแล้วก็เขียวนะครับเมื่อกี้วิดีโอตัดไปเหลืองก็เขียวนะครับแล้วก็ แล้วก็ขาวนะครับแล้วก็น้ำเงิน นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ต่อง่ายๆนะครับ โอเค นี่แนะนำให้ทำทีละคู่ทีละทีละคู่นะครับผมทำคู่บวกก่อนผมก็ทำคันลบไว้นะครับเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุไปชนกันนะครับ โอเค นี่นะครับ เทียบกับ ขั้วแบตนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ลบลบลบเหลืองครับลบเหลือง ยี่สิบจุดหกเก้านะครับ นะครับโอเค ดูคู่ทีละนะครับ เหลืองนี้กับตัวนี้ นี่จิ้มยังไงสี่โวลต์นะครับนะครับสี่โวลต์ทีนี้ก็จะแปด แปดโวลต์นะครับเช็คที่แปดโวลต์นะครับตัวนี้เช็คที่สิบสองโวลต์ นะครับสิบสองโวลต์ นะครับตัวนี้เช็คที่สิบหกโวลต์ สิบหกโวลต์นะครับ ตรงนี้ก็เช็คที่ยี่สิบ โอเคนะครับแรงดันมามาดูตอนประกอบครับจะลงตัวไหม อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้รอบแรกใส่ผิดด้านไปแล้ว นะครับสปริง นะครับ โอ้นานครับก็จะหาเหลี่ยมเจอครับ นะครับ จะหาเหลี่ยมเจอนานนะครับ ได้ครับ
ไม่ใช่หัวไปไถนาข้างทาง เขียนแล้วเอากุญแจมาไขให้
โอเคครับ ต้องผมแบบเต็มๆนะครับ เอ่อทีนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์ ตัวนี้เข้าไป นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ก่อนติดเดี๋ยวผมจะ test กับสว่านของแท้ก่อนครับ โอเคครับ test กับเจ้าตัว เจ้าตัวบล็อกนะครับ ดี ซี เอฟ นะ ดี ซี เอฟ แปดเก้าหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ดูการใส่จะลงล็อกนะครับ ก็โอเคนะครับลงล็อก โอ้โหทำงานได้ครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ติดติ๊กเกอร์ครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เข้าเหมือนของแท้ จริงทุกประการ นะครับ ติดติ๊กเกอร์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคด้านข้างนะครับ ทำไมแต่มาเดียว งงเลย หมดแล้ว แถมมาอันเดียวเลยครับ ใช่เหรอ สีก็ไม่แหลมเท่าไหร่นะครับ ก็ พอใช้งานแล้วครับ แถมแถมแถมสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับลิเธียมไอออนยี่สิบโวลต์แปดแอมป์เดี๋ยว ขอ ชาร์จกับแท่นชาร์จก่อนนะครับ โอเคแท่นชาร์จลงมาแล้ว อืม ปกติต้องกระพริบนะครับแสดงว่ามันเต็มนะครับ ไฟตรงนี้ต้องกระพริบนะครับ แสดงว่ามันเต็มนะครับก็คือผมชาร์จที่ละเซลล์อยู่แล้วโอเคนะครับซื้อว่าใช้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวสติ๊กเกอร์นี้ต้องไปหานะครับว่า อยู่มุมไหนเพราะว่าเขา ส่งมานานผมไม่ได้ประกอบนะครับโอเคนะครับหน้าตา นะครับใส่ก็ค่อนข้างลงล็อกดีนะครับแต่สีสันดูครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะ test กับพัดลมแข่งกับเสื้อตัว ห้า แอมป์ดูนะครับว่าใครจะหมดก่อนกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนะครับ สวัสดีครับ